ได้ละไป
ได้แล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มื้อนี้ เป็นจังไดเฒ่าคือว่าเจ้าถือเลขเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่
ใครแหน่จักหน่อย
ซื้อจังไดคือถือ
มันก็ซื้อ840น่ะเนาะมันก็ถือรถตัว้เนาะ 840 เนาะ
โอ ยแต่ว่าบอกหมู่คือจังบอกหมู่840หมู่ก็บ่ถือลูกอัน ท่านผู้ชมก็บ่ถือจักคน
ก็ยังว่ามัก840ก็ยังว่ามัก 840 ว้ายผู้ใดสิรู้จักว่ามันสิอ่อกจั่งซั้นเนาะ
คือบ่เน้นว่าซื้อ84 นำแน่คือบ่ว่าแน อัน
ก็หมุนก็เลยซื้อหมุนนั่นล่ะ 840 นั่นน่ะ
ซื้ออีหยังแน่ล่ะ ใส่เบิ่งดูเจ้าของเจ้าอันให้ท่านผู้ชมอันใดแน่มาให้ข้อยเบิ่งแน่
นี่ นี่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 เจ้าก็เบิ่งตัวนี้
840หมายเจ้าซื้อจังได
แล้วก็ซื้อ84 48 นี่
เจ้าซื้อจังไดเบิ่ง เจ้าซื้อ
84
840
แล้วก็8กันนะว่าเลขรถนายกนั่นล่ะก็เลยหมุน
940 จังสี่บ่ บาทที่นี่เพิ่นออกล่าง 84บน 94
84 ออก 4นี่ก็เลยตัดนี่มันถือ2ตัวนั่นล่ะมันบ่ได้ถือ3 ตัว
ตัว มึงดูล่ะท่านผู้ชมเบิ่ง บาดนี้บอกเฮานี่นี่นี่
เอามันก็เลขเนาะแต่อันเฮ็ดจังไดมันฝันเพิ่นก็มาจังซี่เนาะ
บาดนี้ปัดออกตัวทั้งหน้ามันเนาะจ้ะเนาะนี่ออกทั้ง 84ทั้ง94เบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ
มันออกทางหน้า
นี่ล่ะคันคนเล่นเลขเป็นก็จะจังซี่ล่ะจ้ะ
คนเล่นเลขก็จังซี่ล่ะ
ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าคนเล่นเลขเป็น เพิ่นก็เลยถือเพิ่นก็เลยได้ยิ้มจักหน้อย
ล่ะ พอได้ซื้อปลาทู
เพราะว่ามันบ่ออกโต
มันบ่ได้ออกตัวตรงมันออกตัว
ตรงเนาะจ้ะคันออก40จังซี่โอ้ยบ่มีหม่องไว้แล้วจ้ะคันโตนี้เนาะ บ่มีหม่องไว้แล้วสิได้แจกเนื้อย่างได้แจก
มันออกกัน
ท่านผู้ชมอันเป็นอาทิตย์อีหลีเลยจะหอบขันเงินไปถวายปู่อยู่วัดอันถ้ำผึ้งอีหลีล่ะเนาะเฒ่า
ว่าจังซั่นล่ะว่ามัน
ผัดมาออกโต
ถือออกตัวกันทางหน้าเนาะ
ทางหน้ามัน เฮาก็เลยได้อัน พอได้กินขนมนี่ล่ะจ้า
พอได้ซื้อปลาทูล่ะ
พอได้ซื้อปลาทูนี่ล่ะ
ซ้ำนี่ล่ะคนเล่นคนมักเล่นมันมักแนวนี้
จ้า กับบุญกับมันบ่มาพร้อมกันตรงนั้นจ้าเนาะจังใดกะฝากท่านผู้ชมเบิ่งในเด้อจ้า ติดตามให้แน่ส่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค ก็จะหาแนวดีๆมาเสนอนำแนวทางให้ ฝากใหม่ช่องใหม่จ้ะช่องน้อยๆ
คันนั้นคันมันมีมากก็สิเว้าสู่ฟังน่ะแหมคันได้ฝันได้ก็สิเว้าสู่ฟังตัวเนาะตัวใดดีๆเด็ดๆแต่ว่าคันยามบ่ถือจะจมให้กันเด้ล่ะ
จ้ะ บ่ว่าจมบ่จมแต่เมียก็จมให้อยู่น่ะเนาะ
แต่เมียก็จมซื้อจังไดก็ถือว่าซั่นห่วย ก็มัก840ก็ได้มักนี่ตัวคนบ่มักก็บอกว่าตัวคนบ่มักก็เว้าตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ทุกคน จ้ะ จังว่าโอ้ก็จะเป็นจัง
ซุมนี้ก็ซื้อน้อยๆซุมนี้ก็อันซื้อหมุน4 3 6เทื่อนั่นล่ะมันก็เลยถือ
เรื่องอัน940 840มันก็เลยเข้าให้เฮาก็เลยพอได้แก้ขัดเนี่ยจ้ะ
นะมีอันพอได้ซื้อปลาทูจักเข่งสองเข่งนี่ล่ะ
แค่แน่เนาะก็สั่นสิเหงาตกซอก
ใครแน่อยู่ ว่าซั่นก็ได้ว่าจักสิผิดกันอิหยังเป็นผิดต่อผิดแล้ว
แต่อันหมู่กันก็บ่ถือดอกจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ
แต่ว่าเว้าบ่ถือก็ถือแต่เจ้าของก็ดีอยู่ดอก
เดี๋ยวอันเพิ่นว่าดวงเฮานั่น หลังวันที่5ธันวาไปอิหยังก็จะดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านี่กำลังผ่านแล้วนะจ้ะ ถึงวันที่1ธันวาบ่ทันผ่านค่ะแต่ว่าวันที่16ธันวาเด้อจ้ะ ก็ถ้าติดตามพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ใหม่ ก็จะมีแนวดีๆมาบอกเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ยมันก็หลายงวดแล้วเนาะ
อันนี้มันหลายงวดแล้วตั้งแต่ออกพรรษามาแล้วจ้ะ
หลายมันหลายงวดแล้ว ดอกพรรษามาแล้ว
ถือมาตลอดแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังน่ะนะ บาดนี้คิดอยากเฮ็ดก็ได้เฮ็ดแล้ว
แต่ว่าคันมีช่องจั่งซี้ก็ดีแล้วล่ะดีแล้วเราสิได้เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งว่าเออเราก็เราถูกซุงวดอยู่แล้ว
แม่น เพราะว่าเฮาก็ถือซุงวดอยู่แล้ว บ่แม่นว่าบ่ถือถือซุงวดเลขแต่ว่าจะถือน้อยถือหลายคันลองออก40บางแน่ล่ะพออุทิศสิเต้นเตะอิหยังหักอีกมื้อนี้มื้อนั้นเตะพัดลมหักไปตัวหนึง <laughs> ออก 40 แล้วก็ 04
มันมีอยู่เลขแต่ว่ามันหั้นเรียงกันบ่ถูกซื่อๆดอก
บาดนี้ยอดประปาเฮาก็เก่าๆแม่นบ่
เออเก่าๆ
ยอดประปาก็ ไปเฮ็ดประปามาเนาะ
มันได้แต่เก่าๆแล้วมันบ่เอาบ่
มี
12,000
12,000 2,000 12,099 บาท99 บาทก็ยังมีเก่าอยู่ ยังมีเก่ามีอันนี้อยู่เอ้าเขาเขียนบ่ถือเขาตกเลข <laughs> เขียนไว้เขียนไว้ ยอดเปล่า
12,000 99 แต่ว่ามันก็มีเก่าๆอยู่แต่ว่า
2,099 นะ มันก็มีอยู่นี่เลขเฮานี่เนาะ ข้างหน้าเพิ่นรางวัลที่หนึ่งอหย่าง 100
เออ 100 100นู่นมันมาเติม4คือก็ซั่นแม่น
รางวัลที่หนึ่ง 100
00 9 9
994โอ้ยเบิ่งเด้อล่ะท่านผู้ชม
ยอดประปาเกียบถือ
คันลองเอาศูนย์เอาศูนย์นี่เคลียร์มาไว้หม่องนี้จักตัวหนึงเบิ่งแหน่นี่เคลียร์มาไว้
เออ เคลียร์มาไว้หม้องนี้
เคลียร์มาไว้ให้พ่ออุทิศจักตัวหนึงแหน่นี่มาอยู่อีหยังกองกันอยู่นี่กองกันอยู่นี่สองตัวพุ่นน่ะกองกันอยู่นี่ นี่ออก940มึงแน่นี่เอามาไว้นี่ให้เฮาจักแน่นี่ จักสิว่าจังไดล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแม่พิมพ์ว่าโอ้ยบุญเฮาบ่ทันฮอดอีหลีเนาะอัน
บ่ทันฮอดด้านแต่ว่าก็ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะดีกว่าบ่ได้อยู่ดีกว่าบ่ได้
ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วแต่ว่า นี่ล่ะจ้ะก็เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะอย่าว่าให้กันเด้อจ้ะเด้อ
ผู้เพิ่นบ่ถูกก็บ่ถูกดอก
เพิ่นบ่ถูกก็บ่ถูกดอกแต่ว่าอาจารย์มาหลายสำนักงวดนี้ก็บ่เข้ามีแต่อาจารย์อุทิศแม่นบ่
มีแต่อาจารย์อุทิศอาจารย์เดียวนะ มันเป็นกันเพิ่นภูมิเรือนนี่ล่ะคันเพิ่นนั่นเพิ่นก็สิมาบอกแต่ว่าก็จัก ซุเที่ยเพิ่นก็บอกตรงอยู่สองตัวสามตัวแต่ว่างวดเพิ่นบอก มา อัน840กับ67นี่ล่ะมันก็ จักสิว่าจั่งใดล่ะ มันได้ส่ำนี้